ครับ
ค่ะส่วนงามศิลป์ชีวิตงามในวันนี้นะคะจะพาไปชมละครเวทีเรื่องกุลสตรีศรีสยามค่ะที่สะท้อนบทบาทนะคะความเท่าเทียมระหว่างเพศหญิงและก็เพศชายค่ะไปติดตามกันค่ะ
ท่วงท่าการเต้นตามจังหวะเพลงลูกทุ่งผสานเสียงร้องเปล่งทำนองภาษาถิ่นอีสานผ่านการแสดงของตัวละครดวงเดือนเทือกบ้านโพสาวน้อยขายพวงมาลัยที่โชคชะตาเล่นกลพลิกผันจากดอกหญ้าไร้ราคาสู่ดอกฟ้าเลอค่าในวงสังคมดัดแปลงจากบทประพันธ์ระดับโลก My Fair Lady สู่ละครเวทีกุลสตรีศรีสยามถ่ายทอดเรื่องราวชวนหัวร่อเสียดสีสังคมที่มักตัดสินและวัดคุณค่าความเป็นมนุษย์เพียงแค่เปลือกผู้เขียนบทสะท้อนว่าแม้เหตุการณ์ในละครจะย้อนกลับไปในปี 2511 ทว่า4 ทศวรรษผ่านไปมาตรวัดคุณค่าของมนุษย์ยังไม่เปลี่ยนตามโดยเฉพาะความแตกต่างของเพศบุรุษและสตรี
มันมีความร่วมสมัยมันมีหัวข้อที่คลาสสิกอยู่มากๆคือเรื่องชนชั้นคือเรื่องความไม่เท่าเทียมกันทั้งทาง สังคมความคิด เพศอะไรเงี้ยค่ะก็น่าจะโยงเข้ากับบริบทไทยได้ไม่ยากเงี้ยค่ะแล้วก็ใกล้ชิดใกล้ตัวพวกเราจริงๆคาดหวังถ้าคุยกับผู้กำกับก็ต้องการให้เขามีความสุขในการมารับชมจากสภาพสังคมเราความวุ่นวายในสังคมเราก็อยากให้มาผ่อนคลายเฉยๆค่ะเรื่อง message เรื่อง ข้อคิดอะไรอย่างนี้เราไม่คาดหวังว่า จะต้องได้ไปแต่ถ้าได้ไปก็เป็นกำไรของเราแล้วกันเนี่ยค่ะแค่มาสนุกมาหัวเราะก็พอแล้วอะค่ะ
ที่สวยสมคำนิยามแห่งปราชญ์มีสำเนียงไพเราะสำนวน
การเลือกใช้ภาษาถิ่นในการสื่อสารเป็นเอกลักษณ์ที่ผู้กำกับย้ำว่าช่วยสร้างอารมณ์ร่วมให้กับผู้ชมหยุดพักการติดต่อผ่านเทคโนโลยีรับสาระจากแสงสีตรงหน้านอกจากนี้พื้นที่ละครโรงเล็กยังเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่คนทำและผู้เสพงานศิลปะได้แลกเปลี่ยนมุมมองความคิดระหว่างกัน
มันคือระยะที่มันไม่ห่างนะครับเมื่อมันอยู่ในระยะที่มันไม่ได้ห่างมากเนี่ยความอบอุ่นความใกล้ชิดความ รู้สึกอะไรต่างๆมันจะเกิดขึ้น ได้อย่างรวดเร็วผมว่าอันนี้มันเป็นเสน่ห์ของ ละครโรงเล็ก ครับมันคือเรื่องของพื้นที่กับระยะระหว่างคนเล่นกับคนดู ครับผม reaction มันจะได้รับทันที เรา จะรู้ได้อย่างทันทีครับ
ความรื่นรมโสมนัสสะท้อนบทบาทหน้าที่ของกุลสตรีไทยที่ถูกขีดเส้นตามแบบสวยงามดังผ้าพับไว้นำพาให้ผู้ชมซึมซับความประทับใจพร้อมย้อนถามตัวเองว่าเคยตีค่าราคาผู้คนเฉกเช่นในละครหรือไม่หากใช่นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วหรือกุลสตรีศรีสยามเปิดทำการแสดงทุกวันจนถึง 9 เมษายน